คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปสอบถามนางนรินทร์เงินนาม พยานของลุงพลว่าจำได้หรือไม่ว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลงมาเจอลุงพลตอนกี่โมง โดยนางนรินทร์เปิดเผยว่า ตนกลับจากสวนมันสำปะหลัง มาเจอกับลุงพลที่สวนยางในเวลาประมาณ เก้านาฬิกากว่าๆ แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็น เก้าโมงกี่นาที เพราะตอนนั้นตนไม่ได้ดูนาฬิกา ตอนนั้นลุงพลกำลังจดเลข จี พี เอส แผนที่สวนยางอยู่ และตนไม่เคยระบุเรื่องของเวลาเจอลุงพลเป็นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ซึ่งตนและลุงม็อกก็ให้การเป็นการคาดการณ์เวลาเอาทั้งหมด ไม่เคยระบุแน่ชัด และลุงพลก็ไม่เคยสั่งให้ตนระบุเวลาเท่าไหร่ แต่ตนก็ให้การกับตำรวจในเวลานี้มาตลอด อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีของลุงพลถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปเกี่ยวกับเรื่องของการรุกป่าสงวนตนก็รู้สึกเป็นห่วง แต่ก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการ ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือรองแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฉายามือปราบหูดำกล่าวว่า จากที่ตนได้ฟังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลง ส่วนตัวคิดว่าที่ผ่านมาคดีนี้ยาวนานตำรวจน่าจะใช้ระยะเวลาในการสืบสวน สอบสวนอย่างละเอียด เพื่อเก็บพยานหลักฐานและหาหลักฐานให้แม่นยำและรัดกุมที่สุด ซึ่งในเมื่อมีข่าวออกมาว่าเตรียมออกหมายจับ แสดงว่าตำรวจมีหลักฐานเพียงพอแล้ว ที่จะขออำนาจศาลในการออกหมายจับ โดยองค์ประกอบสำคัญในการออกหมายจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่นั้น ต้องใช้ หนึ่ง พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์หรือพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง สอง พยานวัตถุที่เกี่ยวข้องกับคดี สาม DNA หรือผลทางนิติวิทยาศาสตร์ สี่ พยานแวดล้อม ซึ่งอาจรวมถึงผลทางเครื่องจับเท็จด้วย และ ห้า ผลของเครื่องจับเท็จ แต่เครื่องจับเท็จไม่ใช่นิติวิทยาศาสตร์ แต่เป็นสรีรวิทยาศาสตร์ โดยเอาหลักวิทยาศาสตร์มาปรับใช้กับคนต้องสงสัย เพราะเวลาคนทำผิดหรือโกหก อาจมีอะไรบ่งชี้ทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาได้ เช่นเหงื่อ หรือหัวใจเต้นเร็ว มือไม้สั่น แต่หลักฐานตรงนี้ศาลจะไม่ใช้เป็นปัจจัยในการออกหมายจับ แต่ผลเครื่องจับเท็จสามารถนำมาเป็นจิ๊กซอว์ประกอบกับหลักฐานอื่นได้ คดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มีความเห็นในเรื่องของการพบขนหนึ่งเส้น กับเส้นผมของน้องชมพู่โดนตัด บ่งบอกว่าคนร้ายมีเจตนาจัดฉากให้ตำรวจไขว้เขว มั่นใจจัดฉากมาแล้วหลายเรื่องเช่นเรื่องเอารถแบ็คโฮไปไว้บนเขาอย่างไรก็ตามเรื่องขนที่พบหนึ่งเส้นไม่กล้าฟันธงว่าขนนั้นเป็นของคนร้ายหรือไม่เพราะคนร้ายทำงานเป็นทีมมีลักษณะชอบใส่ร้ายคนอื่น ส่วนเรื่องของการตัดเส้นผมน้องชมพู่นั้นจะสื่อเรื่องของมนต์ดำหรือไสยศาสตร์บ้างหรือไม่ตนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องคิดอย่างเดียวว่าเป็นการทำให้ตำรวจไขว้เขว แต่เมื่อก่อนคดีดังๆเรื่องของมนต์ดำมีอยู่จริงกรณีคนร้ายมีเวลาที่จะเอา มะนาวยัดปากศพตามความเชื่อเรื่องของการสะกดวิญญาณ ในปมของเรื่องที่ตำรวจบอกว่าไม่ได้มี DNA ของคนอื่นบนกางเกงมองว่าเรื่องเจอ DNA คาดว่าคนร้ายมีเวลาเยอะจึงจัดฉากทั้งหมดเชื่อว่าน้องเสียชีวิตด้านล่างและคนร้าย อาบน้ำให้ศพล้างตัวจน DNA ไม่หลงเหลือและนำกางเกงมาวางไว้ให้ตำรวจไขว้เขว รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงษ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตมีความเห็นเรื่องของตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่บนกางเกงน้องชมพู่หมายความว่าเจ้าหน้าที่เอากางเกงไปตรวจแล้วไม่พบ DNA ของคนอื่นและต้องดูว่าบนกางเกงมี DNA ของน้องชมพู่หรือไม่ส่วนกรณีที่น้องชมพู่ถอดกางเกงเองไม่ได้แสดงว่ามีความผิดปกติว่าทำไมกางเกงไม่อยู่กับตัวและ ไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่เรื่องนี้เป็นไปได้ว่าลมฝนแดดอาจจะชะล้าง DNA ที่ติดอยู่ก็เป็นได้แต่บอกไม่ได้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ DNA ถึงจะเลือนลางหายไปคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปยังวัดด่านพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเพื่อมาพูดคุยกับพระครูวินัยทร อนุชาอธิปัญโยหรือพระพล โดยวันนี้ท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือให้บันทึกภาพแต่อย่างใดเพราะก่อนหน้านี้สำนักพุทธศาสนาได้ทำหนังสือ ออกมาเตือนพระพลให้งดให้สัมภาษณ์สื่อนั้นโดยทั้งนี้เมื่อวานนี้ลุงพลป้าแตนได้เดินทางมาพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเหล่ายูทูบเบอร์โดยลุงพลได้ร่วมถวายสังฆทานกับเจ้าของผลิตภัณฑ์จากนั้นได้เข้ามากราบขอขมาพระพล พร้อมกับพูดสั้นๆว่าพระอาจารย์ยังโกรธผมไหมครับ หลังจากที่ลุงพลกราบขอขมาลุงพล ป้าแตนพร้อมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้เดินทางไปที่หน้ารูปปั้นช้างสามเสียนและมีการฟ้อนรำที่จุดดังกล่าวลุงพลมาที่วัดด่านพระอินทร์และก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับพระพล และไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของคดีรุกพื้นที่ป่าสงวนในการสร้างพญานาคแต่อย่างใด ส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ออกมาไลฟ์สดว่าเตรียมจะเอาผิดกับทุกคนที่มีส่วนในการสร้างพญานาคพ่อปู่ปริจิตตนคราชนั้นทำให้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและจะเอาผิดกับพระพลในกรณีของเครื่องรางของขลังนั้นพระพลก็ไม่มีความกังวลแต่อย่างใดเป็นสิทธิ์ของใครที่จะพูดอะไรก็ได้แต่อยากให้พูดความจริงลงพื้นที่จริงและมีหลักฐานจริง ซึ่งความห่วงใยของพระพลที่มีต่อลุงพลนั้น หนึ่ง เคยตักเตือนว่าอย่าสร้างพญานาคองค์ใหญ่ผลสุดท้ายลุงพลดำเนินการสร้างไม่ตรงตามเจตนารมณ์ ความห่วงใยของพระพลในข้อที่สองที่มีต่อลุงพลนั้นเคยตักเตือนว่าอย่าเปิดรับบริจาคเพราะจะเกิดปัญหาตามมาผลสุดท้ายลุงพลเปิดรับบริจาคจนกลายเป็นคดีความส่วนประเด็นในการสร้างพญานาคพ่อปู่ปริจิตตนคราชนั้นพระพลก็เปรียบเสมือนหมอดูที่ให้คำแนะนำลุงพลส่วนลุงพลจะสร้างพญานาคหรือไม่ขึ้นอยู่กับลุงพลซึ่งความรู้สึกของพระพลที่มีต่อลุงพลก็เปลี่ยนไปจากเดิมห่างกว่าเดิมและตอนนี้ลุงพลเปรียบเสมือนลูกศิษย์ทั่วไปไม่ใช่ศิษย์เอกแต่อย่างใดคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางลงพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารได้พูดคุยกับนางพงสุดาเชื้อคนแข็งหรือย่าน้องอาชิให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ไลฟ์สดว่าจะมีการร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้อายัดบัญชีของลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์หนึ่งรายและนางรำอีกหนึ่งคนซึ่งคาดว่านางรำคนดังกล่าวคือย่าน้องอาชีนั้นนางพงสุดาให้สัมภาษณ์ว่าจากที่นายอัจฉริยะออกมาไลฟ์สดตนก็ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดเพราะตนได้ปรึกษาทนายและมอบหมายให้ทนายความจัดการเรื่องนี้แล้วตนรู้สึกเสียใจเพราะว่าไม่ได้รู้จักกับนายอัจฉริยะเป็นการส่วนตัวแต่กลับมากระหน่ำตนเช่นนี้และตนก็ขอตอบว่าตนนั้นบริสุทธิ์ตนแค่ทำหน้าที่นางรำแก้บนและเท่าที่ตนปรึกษาทนายความนายอัจฉริยะไม่สามารถที่จะมาอายัดบัญชีธนาคารของตนได้สำหรับเมื่อวานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาเก็บ DNA แม่น้องอาชิเพิ่มเติมเพื่อนำไปประกอบคดีน้องชมพู่ซึ่งแม่น้องอาชิหรือลูกสะใภ้ตนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้านกรณีที่เพจกูจะแฉเดี๋ยวกูจัดให้เวอร์ชั่นสามได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่บริเวณฐานตั้งพระพุทธชินราชหน้าบ้านลุงพลซึ่งมีการตั้งรูปปั้นไอ้ไข่พร้อมกับบรรยายข้อความว่า การที่ตั้งรูปปั้นไอ้ไข่ที่บริเวณบ้านลุงพลเป็นการหากินกับความเชื่อของชาวบ้านหรือไม่ ต่อมาทีมข่าวได้พูดคุยกับนางนรินทร์เงินนามชาวบ้านบ้านกกอกให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับรูปปั้นไอ้ไข่ตนทราบว่าเมื่อเดือนธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมามี เอฟ ซี ทางภาคใต้นำรูปปั้นไอ้ไข่มาให้ลุงพลจริง แต่ตนก็ไม่เคยเห็นรูปปั้นดังกล่าวด้วยตาของตัวเอง และไม่รู้ว่าลุงพลเอารูปปั้นไอ้ไข่ไปไว้ที่ไหน กรณีเพจกูจะแฉเดี๋ยวกูจัดให้เวอร์ชันสามได้นำคลิปวิดีโอรูปปั้นของไอ้ไข่ที่มีการตั้งที่หน้าฐานพระพุทธชินราช ตนก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นรูปปั้นดังกล่าวตั้งอยู่หน้าฐานพระพุทธชินราชแต่อย่างใด เพราะพักหลังตนนั้นก็ไม่ค่อยได้ไปที่บ้านลุงพล ทีมข่าวได้ตรวจสอบที่ฐานพระพุทธชินราชจุดที่ปรากฏรูปปั้นของไอ้ไข่ดังกล่าว ปรากฏว่าในเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ทีมข่าวบันทึกภาพอยู่ กลับไม่มีรูปปั้นของไอ้ไข่ตั้งอยู่ที่บริเวณฐานพระพุทธรูป และจุดอื่นบริเวณบ้านลุงพลแล้วทั้งนี้ทีมข่าวได้ย้อนภาพไปดูที่ได้บันทึกไว้ในช่วงของบ่ายวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ ซึ่งก็พบรูปปั้นไอ้ไข่ตั้งที่ฐานพระพุทธชินราชจริง